เนี่ยเหลือนะครับ หลายเดือนแล้วครับนี่ครับ แต่ว่าจะมาตกให้มันหมดนะครับขนมปังเก่าครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว แม่สวยๆครับผม กำลังหางแดงครับ ครับสวัสดีครับ นี่มาพบพ่อกับผมนะครับ ช่องโอ้นโต้นอีสานครับผม นี่ก็พาออกมาหาตกปลานะครับผม มันนี่ก็น้ำไหลนะครับ หมายน้ำไหลครับผม ตกน้ำฟังว่าได้นะครับ นี่ครับ สะท้อนแสงนะครับผม นี่ไม้ครับ น้ำมันจะไหลเข้าฟังเหมือนนะครับ ก็ จะเอาลงเรือนะครับ ลงเรือไปหาตกน้ำ ภูมิใหม่นะครับผม ถ้าไปรุ่นถ้าติดตามน้ำกันนะครับ ว่าจะมีผลงานมั้ครับเหมือนนี้ ครับไม้ครับผม เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ไม้เลยครับ น้ำไหลแห้งนะครับผม ลงรอฟังเนี่ย ตะกั่วจะเขาฟังเบิดนะครับ หาเรือลงมาย่อนนะครับมองได้น้ำไหลค่อยๆขางฟังนะครับ ถึงไม้แล้วครับผม จัดสถานที่กันครับ เป็นจังไดครับมานประมาณถารุ่นน้ำกันนะครับผม นี่ครับ อัดเรือไว้เรียบร้อยครับผม เบ็ดของเขาก็ มาสามนะครับ ใส่เบ็ดขั้นสันครับผมเพราะว่า จัง ตกง่ายครับผมอยู่ในเรือครับพื้นที่น้อยครับ นี่ครับเหยื่อของเฮาก็ เหยื่อเหลือนะครับ หลายเดือนแล้วครับนี่ครับ แต่ว่าจะมาตกให้มันหมดนะครับขนมปังเก่าครับ นี่ครับเหลือบ่หลายครับ ตกหมดนี่ก็กลับบ้านนะครับผมถ่ายรูปน้ำกันครับ นี่ครับสภาพไม้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงเบ็ดก่อนนะครับจังลุ้นน้ำกันครับผม ครับลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผม ตามหลังนะครับ กะเสียงเบิ่งครับว่าของหรือบ่ของนะครับ ถามมาลุ้นกันครับนี่ฝนกับลิ้นอีกแล้วครับ อุปสรรคหลายครับช่วงนี้เพราะว่ามัน เป็นฤดูฝนนะครับ กับมรสุมพายุกับเขาเนี่ยครับหมานบ่หมานถาลุ้นน้ำกันครับผมลงเบ็ดเรียบร้อยครับ ครับ ถามมาลุ้น ปลาหมานน้ำกันครับ แต้มแรกสิมีบ่ครับ มาแล้วครับ ปลามันแต้มแรกครับผม นะครับ หาลุ้นกันอีกครับผม มันแล้วครับ ปลารับแขกมาแล้วกระมังครับผม สวยๆ เอาต่อเลยครับ หลังแหลกนะครับ อยู่ป่ะครับ ขออภัยน้ำกล่องนะครับผมพื้นที่จำกัด มาแล้วครับแต้มสองครับ กระมังครับ สวยๆครับผม นี่ครับ ลุ้นกันต่อครับ แต่ว่าหลังแหลกกัน ตอดแต่ที่แหลกนะครับสองที่ครับ เดี๋ยวลองเอาขึ้นมาเบิ่งครับผม เพราะว่าน้ำไหลนี่ มันจะตอดพอโดนนะครับมันเมื่อยครับ มันจะนิ่งนะครับ นี่ครับ สีหนักๆด้วยครับผม อาจจะมีตัวนะครับ มีอีหลีครับผม ตอดสองสามเที่ยมันก็ เงียบครับผม เพราะว่า น้ำไหลครับ เหนื่อยครับ มาแล้วครับ มันหมานครับ ถ้าลุ้นกันอีกนะครับ ทุลักทุเลครับผม ตกในเรือครับ ก็คือบนฝั่งนะครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วคันกลางครับผม มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว แม่สวยๆครับผม กะมังหางแดงครับ มาแล้วครับ ลุ้นกันต่อครับ เมื่อกี้คันกลางนะครับ คันกลางตอดเบาๆครับผม อาจจะอยู่บ่ครับ เดี๋ยว ลองมึงครับ ลองมึงนะครับ โอ้ มีโตครับผม ตอดแล้วมันก็เงียบแม่ครับ เพราะว่าน้ำไหลครับผม ตะกั่วก็หนักแน่ครับ นี่ครับ มาแล้วครับ มันมาครับผม โอ้ มาแล้วครับ หาแต้มแล้วครับ ตอดแล้วครับ กี่หลังแรกตอดนะครับ หลังนี้ นี่ครับ เดี๋ยวรอเบิ่งครับ อยู่ครับ อยู่ครับผม อ๋อ หลุดจ่อย โอ้ เบื้องหลังกลางครับ อยู่ครับอยู่ มาแล้วครับ ครับ หมานครับ ดุนต่อครับผม รอช่วง 11 โมงนะครับ คิดว่าปลามันมักจะกินดีช่วงนั้นนะครับ ถ้าลุ้นนำกันครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 10 โมงนะครับ ครับ สรุปผลงานครับผม เหยื่อเบิดแล้วครับ เนี่ย นี่ผลงานครับ มีแต่ปลาอย่างเดียวเลยครับผม กะมังอย่างเดียวครับ ไม่มีปลาอื่นครับ นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะบ่ายโมงนะครับ นี่ผลงานของเราครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เหยื่อเบิดพอดีครับผม ครับ หมายน้ำไหลครับ